ห้อยห้อยหลวงพ่อป้อมมาด้วย
เห็นไม่ได้ยิน
นี่ห้อยหลวงพ่อป้อมมาด้วยนะเนี่ยตั้งแต่โดนข่าวว่าจะโดนลอบทำร้ายเนี่ยนี่ไง
โชว์โชว์ให้ดูหน่อย
นี่ไง
เขาเรียกว่าอยู่เป็น
พี่ธีระ
มา ห้อยหลวงพ่อ
มีแก้ชื่อยังพี่
อันนี้อันใหม่แล้ว
แล้วเหรอ
อยู่เป็นอยู่เป็น
พี่
ไม่คือมีคนบอกร้ายเนาะ
พี่ธีระแป๊บนึงครับพี่
แฟน
โอ๊ตสวัสดี
อ้าวสวัสดี
ฟังเลยนะ
พี่หลวงพ่อตู่ไม่มีแล้ว
หลวงพ่อป้องวัดอะไร
พี่ศิระเอียงมันตรงนี้
วัดป่าลอยต่อ
หลวงหลวงพ่อตู่ไม่เอาสักองค์นะ
ห้องใหญ่นะ
เอามาดามรัฐมนตรีสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ปัญหาอะไรครับเจ้าหนี้ทวงนะ
เจ้าหนี้ทวง เอาใบกระท่อมมาขายก่อน
เขาให้เข้าในห้องเหรอ
พี่ทางนี้หนูเปิดให้แล้ว
เปิดให้แล้วค่ะเปิดให้รัฐมนตรีเข้าหน่อย
เปิดให้รัฐมนตรีเข้าหน่อย
ให้รัฐมนตรีเข้าหน่อย
หลบหน่อยนะคะ
ขวาทางขวาสันติไพบูลย์ขวา
ไปถ้าเกิดจะเปิดให้ขนาดนี้ก็
เออพี่ต้องเปิดบัตรมาดิพี่ต้องหลบหน่อย
ไหนๆก็โดนก็ด่าแล้วเปิดไปเลย
เออพี่บอลเข้าไปเลยจ้ะ
ได้ได้ได้
โอ้ยเรียบร้อย
หน้ารอหน้ารอหน้าลาตาม
ติดไปไปกัน
คุณแม่เสียเนื่องจากโควิด ก็เลย ไม่ทราบว่าติดหรือไม่ติด เพราะฉะนั้นก็ตอนนี้ก็เลยไม่ให้มาโหวตแต่ก็ลดลงมาหน่อยนะฮะสองร้อยเหลือเหลืออยู่สองร้อยหกสิบเก้า เพราะฉะนั้นก็ วันพรุ่งนี้ ห้ามขาด ห้ามลา จากนี้ไปห้ามป่วย จากเวลานี้ไปห้ามป่วย วันพรุ่งนี้มาถึงแล้วเซ็นชื่อด้วยนะครับ เจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ ครับก็อันนี้ก็ พวกเราทุกๆคนนะครับ ความรักได้ออกทีวีโทรทัศน์ ทุกเวลา ขอบคุณนะครับ เชิญนะท่านสื่อมวลชนครับ
หนึ่งเดียว ตอนนี้เรา
เป็นหนึ่งเดียวฮะ
ตอนนี้เรา
ไปในทิศทางเดียวกันฮะ
ตอนนี้เราคุยเรื่องการคาดโทษสสที่เอ่อสวนมติพรรค
ยังไม่มีการกระทำเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นตอบไม่ได้ พลังประชารัฐไม่เคยคาดโทษ
คาดอะไร
คาดเข็มขัด
ก็คือพรรคพรรคก็โหวตไปในทิศทางเดียวกันใช่ไหมคะ
ทิศทางเดียวกันเลยเป๊ะเลย
ไว้วางใจนายกไว้วางใจนายกใช่ไหมคะ
ครับคะแนนที่หนึ่งครับ คะแนนท่านนายกที่หนึ่งครับ
รวมถึงรัฐมนตรีในพรรคทุกคนไหมคะ
วันนี้ตอบไม่ได้เราเอานายกที่หนึ่งก่อน
ที่สองพรรคร่วมรวมทั้งหมดกี่เสียงคะพี่
ช่วยมานั่งหน้าหน่อยได้ไหมครับ แถวสามฮะมานั่งหน้าหน่อยฮะ เชิญเชิญนั่งหน้าหน่อยครับลูกออกมาไม่สวยครับ เอาแล้วนะครับพอแล้วนะครับ ขอบคุณครับ แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวจะ ผมจะให้ไปให้สัมภาษณ์เองครับขอบคุณครับ
ท่าน
มีอะไรหรอก
อ๋อ
ไปเถอะไปเถอะมีแต่ข่าวลือ
อ๋อโอเคเยี่ยมเลยค่ะ เหนียวแน่นใช่ไหมคะเหนียวแน่น
เอ้าไม่ไปสักที
ค่ะ
ครับ
หน้าก้มหน่อยครับ โอเคกำลังสวยกำลังสวยกำลังโทรศัพท์ลงเลยครับโทรศัพท์ครับ
แล้วยังไงคะ
เรื่องอะไร
กระแสข่าวที่เกิดมาก่อนหน้านี้อะค่ะ
พิสูจน์เลย
มือถือมือถือรถอะไรได้ไหมครับ
ไม่มี
แล้วไม่มีอะไรเลยใช่ไหมคะตอนนี้
ไม่มี ไม่มีอะไรเลย
กระแสข่าวนะคะได้คุยกับท่านนายกนะคะ
ไว้วางใจนายกเต็มที่เลยใช่ไหมคะ
ทั้งวันเลย
นั่นน่ะสิ
ตาบวมหมดเลย
ร้องไห้เหรอคะ
ฮะ กั้นก็สะอื้นไม่อยู่เลยบางวันนะ สะอึกออกมาเลย
พร้อมครับ
การประชุมพรรควันนี้ได้พูดคุยทำความเข้าใจกันยังไงบ้างคะ
ในวันนี้ท่านหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐก็คือท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ท่านได้เรียกประชุมก่อนที่จะลงมติ อภิปรายไม่ไว้วางใจ ในครั้งนี้ท่านได้บอกกับพวกเราว่า หนึ่งให้รักสามัคคี ให้พวกเรา รักทุกพรรคและรักรัฐมนตรีทุกๆคนที่ถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจ ผลคะแนนจะออกมาอย่างไรก็ให้ไปในทิศทางอันเดียวกัน ถ้าคะแนนได้เท่ากันก็ยิ่งดี เพราะฉะนั้นก็ในส่วนนี้ฮะพรรคพลังประชารัฐ ซึ่งถือว่าเป็นแกนนำหลักในการ ดูแลรัฐบาลนี้ซึ่งมีท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีท่านบอกว่าทุกคนต้องรักกันให้เหนียวแน่น นะครับแล้วก็เราก็จะผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ด้วยดี และทุกๆคนก็ได้ตอบรับจากท่านทุกๆคน ไม่มีกลุ่มไม่มีกวนมีแต่ พรรคพลังประชารัฐอย่างเดียวเท่านั้นครับ
พี่วิรัตคะกระแสข่าวที่เกิดขึ้นก่อนหน้านั้นมันคืออะไรอะคะมันเป็นกระแสข่าวที่เกิดขึ้นจริงหรือว่ามันมันมันเป็นเรื่องที่เข้าใจผิดกัน
บางครั้งมันก็มี การเข้าใจที่คลาดเคลื่อนบางครั้ง มันก็อาจจะเข้าใจไปคนละทิศคนละทางแต่วันนี้ไปในทิศทางเดียวกันแล้ว
คือทุกคนก็จะยกมือไว้วางใจนายกแล้วก็รัฐมนตรีของพรรคป่ะคะ
ครับ
มีการมีข้อเสนอเรื่องของการปรับครมกับท่านหัวหน้าพรรคบ้าง
ไม่มีครับไม่มีการพูดเรื่องอื่นครับเรื่องปรับครม.เป็นเรื่องของท่านนายก
ท่านท่านคะและท่านประวิตรมีการคาดโทษไหมถ้านี้มีคนไม่ทำตามมติพรรคในการโหวตไปในทิศทางเดียวกันที่เป็นคุณกับพรรคพลังประชารัฐ
ท่านเชื่อมั่นท่านเชื่อใจ
แล้วตอนนี้สมาชิกเชื่อใจได้ถูกไหมคะ ทุกคนที่เราเรา
มันจะแตกไปไหนอะมันก็อยู่ในแถวอะ
แต่อย่างเรื่องที่เกิดขึ้นก็สร้างความเคลือบแคลงใจให้กับท่านนายกเหมือนกันนะคะเราได้ทำความเข้าใจ กับเรื่องนี้กับท่านนายกไหมคะ
มันเหมือนยังไงอะพายุมาแล้วก็ท้องฟ้าก็แจ่มใส ลักษณะนั้น
แต่แต่พายุได้สร้าง
ดีกว่าดีกว่าไม่มีอะไรเลย
แสดงว่ามันมีพายุอยู่จริง
ไม่มีพายุก็ไม่มีอันนี้เปรียบเปยและเปรียบเทียบ อยากให้เห็น
ก็คือ
แต่
ภาพได้ชัดเจน
ก็คือห้านาทีที่ผ่านมาที่คุยกันมาเหมือนให้มันแร้วกันไปหรือเปล่าคะท่าน สิ่งที่เกิดขึ้น
จบแล้วทุกอย่างไม่มีอะไร
โอ้
แต่บรรยากาศความสัมพันธ์ระหว่างท่านนายกกับท่านเลขาธิการพรรคก็ยังดูเหมือนยังระหองระแหงไม่ค่อยคุยกัน
แล้วแล้ว
ก็คิดว่าจะมีอะไรไม่มีอะไรเลย
อืม
ไม่มีอะไรเลย
อย่างข่าวเรื่องสามชอ ต่างๆเนี่ยเป็นไงคะ
สามชอก็ไม่มีอะไรไม่มีกลุ่มสามชอหรอกอย่าตั้งเลยสามชอ เนาะไม่มีหรอก มีแต่กลุ่มรัฐมนตรีพรรคพลังประชารัฐ นะครับขอบคุณครับ
เอ่อ
ขอบพระคุณค่ะ
แล้วก็ในส่วนของพรรคร่วมรัฐบาลนะคะในฐานะประธานวิปรัฐบาลได้คุยกันยังไงคะกับพรรคร่วม
ก็เรียนหัวหน้าพรรคทุกพรรคแล้วท่านเลขาพรรคทุกพรรคแล้ว ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร
ค่ะ
ผมประสานเองอ่ะทุกจุดเลย
ค่ะ
น่าจะครบเรียบร้อยไม่งั้นจะรู้หรือว่าพรรคไหนใครขาดใครป่วย
แล้วในส่วนของพรรคเล็กอะครับตรง
พรรคเล็กก็ตรวจสอบหมดแล้ว บางครั้งเราก็ไม่รู้ใจนะมันก็บางทีก็
ใช่
โดดเข้าโดดออกก็มีบางคนก็ไม่เป็นไรอย่าไปนั่น เอาหลักๆให้อยู่แล้วกัน
เมื่อกี้ท่านบอก
อย่างน้อยให้ไปไม่น้อยกว่าสองร้อยหกสิบห้าขึ้น
อืม
ครับประมาณนั้น
ท่านบอกเรื่องเรื่องว่ามีคนที่ติดโควิดอะไรเสียงหายไป สองคนนะคะ
โควิดรู้สึกภูมิใจไทยคนหนึ่ง พลังประชารัฐคนหนึ่ง ก็ธรรมดามันติดวันละหมื่นห้าสองหมื่นมันก็
เหลือสองร้อย
พลาดจนได้
เหลือ เหลือเหลือกี่คนนะคะในส่วนของพรรคร่วม
สองหกเก้า
ประมาณสองหกเก้า หากประธานก็เหลือสองหกแปดถ้ารองประธานมาโหวตก็ ก็คะแนนอาจจะไม่ลดเท่าไหร่
ค่ะตกลงเราได้ตัวจำนวนครึ่งหนึ่งหรือยังคะที่ต้องเกินนะคะตกลงว่าเป็นเท่าไหร่จากจำนวนที่มีอยู่ตอนนี้
ครับ สี่ร้อยแปดสิบสองครึ่งหนึ่งก็สองร้อยสี่สิบเอ็ด
มีเสียง
ต้องเกินนั้น
ฝ่ายค้านไว้วางใจ
ก็เราก็สองร้อย หกสิบกว่าแล้วมันเกินหมดแล้ว ครับ ฝั่งฝ่ายค้านก็อยู่ สองร้อยสิบสอง ถ้าหักโน่นหักนี่น่าจะเหลืออยู่ประมาณสักสองร้อยสิบ ครับ ขอบคุณนะครับ
ตอนนี้ก็มั่นใจว่าผ่าน
มั่นใจครับ
พี่วิรัต ตกลงได้บอกไหมว่าจะไปคุยกับท่านนายกเองเรื่องสถานการณ์
ท่านก็โทรคุยกันทุกวัน
และส่วนของ
ทุกห้านาทีด้วยซ้ำไป
ส่วนของสสพรรคก็เข้าใจกันไหมคะเห็นว่าเออสสพรรคบางคนก็อาจจะน้อยเนื้อต่ำใจกับท่านนายกในหลายเรื่อง
ไม่มีแล้วไม่มีแล้วน้อยไม่มีแล้วมีแต่มาก
ครับผม อ่าขอโทษค่ะพี่โทษทีค่ะ
ไม่ได้แล้ว
ก็